สวัสดีครับวันนี้ผมเช่นเคยครับ KhnMeuxng TOY ครับ วันนี้ขอ รีวิวนอกเหนือจากของเล่นนิดนึงนะครับ แต่ก็เป็นอุปกรณ์เสริมในการใช้กับ อของเล่นในบางตัวได้เช่นกันครับ เป็น วันนี้ผมได้เจ้าผมได้สั่ง Xiaomi เดี๋ยวมาแกะดูดีกว่าครับว่าข้างในเป็นยังไง ผมสั่งไขควงไฟฟ้าครับ นี้ก็สั่งมาจาก Shopee โอเค นี่ครับ เป็น นี่ครับ ทางร้านเขาแถมมาให้ครับ นี่เป็นเหมือนที่แงะ โอเคครับ นี่ครับ สำหรับเจ้าตัว Xiaomi WowStick หนึ่ง F Plus เนี่ย หกสิบเก้า in one มา เดี๋ยวเรามา แกะกล่อง UNBOX แล้วกันครับ มาครับ เรามา UNBOX แกะกล่องกันเลยครับ เนี่ยสินค้าของใหม่ เรามาแกะ นี่ครับ เปิดมาครับ ด้านในกล่องก็จะมีเป็น ชิ้นแรกครับ มาเรามาเปิดกัน ทีละชิ้นครับผม ในกล่องก็มี อ่ะเรามาดูชิ้นแรกกันดีกว่าครับ ชิ้นแรกคืออะไรนั้น ครับชิ้นแรกเป็นเหมือนแผ่น แผ่นแม่เหล็กครับ เอาไว้ติดพวก เอาแปะพวกน็อต เนี่ย แป๊บนึงนะครับ เดี๋ยวผมจะหา เนี่ยครับ นี่เป็นแผ่นแม่เหล็กครับ เอาไว้ติด พวกน็อตไขควงอะไรที่เป็นแม่เหล็กครับ มาครับ เดี๋ยวมาดูครับ อ่า ส่วนที่ มาดูกันนี่ นี่น่าจะเป็น มันเขียนว่า I am I am case คิดว่านี่น่าจะเป็นเคสครับ เดี๋ยว ขอแกะดูกันครับ โอเคครับ ส่วนนี้เป็นเคสจริงๆด้วยครับ เป็นเคสนะครับ สีขาว ด้านในจะเป็นพลาสติกสีดำ ตัวประกบจะใช้เป็นแม่เหล็กประกบกันนะครับนี่ครับ มีแม่เหล็กอยู่สี่จุด โอเค ประมาณนี้ครับ กล่องถัดมา อ่า <laughs> มา แกะดูกันครับว่าข้างในจะเป็นอะไรครับ อ่า ในกล่องนี้จะมี เป็นสายชาร์จมาให้ครับ สายชาร์จแล้วก็ที่เขาเรียกว่าอะไรเหมือน อ่า แมกนีเซียมครับ แมกเนติก มันเหมือนเราทำให้ไขควงมันเป็นแม่เหล็กได้ครับ ด้านบนจะเอาให้มันคาย ด้านล่างจะเป็นดูด โอเคครับ นี่ครับกระปุกเล็กๆครับ เอาไปเก็บตัวน็อตครับ อันที่สามจะเป็นใช้ในการแงะครับ แงะพวก อ่า โทรศัพท์บ้าง โน้ตบุ๊กบ้างครับ ตัวนี้เป็นตัวดูดจอโทรศัพท์ครับ เอาไว้ดูด โอเค เรามากันที่กล่องที่สามกันครับ ตัวนี้คืออะไรเนี่ย อ๋อ ตัวนี้เป็นฐานนะครับผม เอาไว้วางไขควง โอเค เรามากันที่กล่องถัดไปครับ ตัวนี้น่าจะเป็น อ่า โอเคครับ ตัวนี้เป็นไขควงครับผม นี่ ขนาดไขควงก็ประมาณหนึ่งฝ่ามือครับ หนึ่งคืบ เนี่ย ถ้ากดด้านหน้านะครับ เนี่ยครับ กดด้านหน้าจะเป็นหมุนเข้าครับ ด้านหลังจะถอยออก ตัวไขควงจะมีไฟ แอล อี ดี อยู่ มาให้อยู่สามดวงครับผม เนี่ย เวลาเราใช้งานปุ๊บ ก็มีไฟส่องเข้าไป ก็จะได้ใช้งานง่ายยิ่งขึ้นครับ นี่ครับฐานก็ เรียบร้อยครับผม ใช้เสร็จก็วางได้เลย กล่องถัดมา เป็น หัวไขควงครับผม อ่า พลาสติกเป็นยางนะครับ ไม่แข็งครับ สามารถบีบได้ครับ เนี่ยก็จะมีหัว บวกตั้งแต่ไซส์เล็ก จนถึงใหญ่ลบ จนถึงใหญ่ นี่หัว หนึ่ง สอง สาม สี่ หกเหลี่ยม ห้าเหลี่ยม โอเค หกเหลี่ยม ดูกล่องถัดไปครับ นี่ก็เป็นหัวไขควงเช่นเดียวกันครับ นี่นี่เป็นหัวสี่เหลี่ยม สามเหลี่ยม สองขีด บวก แล้วก็หก อีกกล่อง นี่ครับ กล่องนี้ก็ไขควงเช่นกันครับผม นี่ นี่ก็จะเป็น หกเหลี่ยมเล็ก แล้วก็เป็นดาวแฉก ดาวใหญ่ ดาวเล็ก แล้วก็สาม สามแฉก เนี่ยมันจะบอกขนาดครับ สอง สาม เนี่ยสังเกตครับ จะมีเลขบอกขนาด ของตัว ไขควงไว้ครับ นี่ครับ สรุปก็เราจะได้ของประมาณ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เซตนี้ผมได้มาใน Shopee ในราคา เจ็ดร้อย เจ็ดสิบเก้า บาทครับ เดี๋ยวผมสาธิตวิธีการใช้งานแล้วกันนะครับ อ๋อ เผื่อใครอาจจะมี คำถามนะครับว่า เราสามารถใช้กับ เป็นหัวตัวอื่นได้ไหม เดี๋ยวผมจะลองให้ดูครับว่าใช้ได้หรือเปล่า มาลองกันครับ นี่ผมก็ไม่รู้นะเนี่ย โอเคครับ โอเค สรุปแล้วเราสามารถใช้กับ หัว อื่นได้เช่นกันครับ ความแรงนั้นผมไม่แน่ใจนะว่า แรงได้มากกว่านี้ไหม แต่พอดีนี่คือแกะออกมาจากกล่องครับ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาลองมาลองหัวที่ มันแถมมาให้แล้วกันนะครับ วิธีการแกะแล้วก็ดึง จุกยางออกครับ นี่ปุ๊บ แล้วก็เอาเป็นหัวนี้แล้วกันครับ เราจะใช้ปุ๊บ เป็นแม่เหล็กนะครับ บอกกันเลยครับ ไม่หลุดครับ นี่เขย่ายังไงก็ไม่หลุด โอเคนะครับ อ๋อ อีกอย่างครับนี่ครับ ผมจะทดสอบครับ อย่างที่บอกครับ เดี๋ยว ตัว นี้มาแล้วกันครับ โอเคนะครับ ตอนนี้ติดหมดนะครับ เดี๋ยวผมจะทำให้มัน ไม่ติด ไม่แน่ใจว่าถูด้านบนหรือด้านล่าง เดี๋ยวลองด้านบนแล้วกันนะ ติดอยู่ครับ ลองด้านล่างครับ อ่า ด้านล่างก็ติด ด้านบนก็ติด แป๊บหนึ่งนะครับ นี่ครับ ไม่ติดแล้วครับ นี่ ด้านบนจะทำให้ตัวแม่เหล็กดูดไม่ติดนะครับ เดี๋ยวผมจะทำให้มันกลับมาติดเหมือนเดิมครับ เราก็ ถูเข้าไป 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 มา มาลองกันครับ นี่ครับ กลับมาติดเหมือนเดิมครับ โอเค ก็ประมาณนี้ครับ เวลาเราจะเปลี่ยนหัวก็ดึงออกครับ เราก็เอาถาด ตัวเมื่อกี้มีแหนบ นี่ เราก็ดึง ปั๊บ แล้วก็เสียบ ดันเข้าไปครับ นี่ครับ ตัวนี้สามารถหมุนได้นะครับ นี่ครับ แต่ละชั้น สามารถหมุนได้ครับ โอเค วิธีการเก็บผมว่าใช้งานง่ายนะครับ สะดวกสบาย แต่ ไม่รู้นะ ผมว่าแบบนี้ ใช้งานง่ายกว่า คือเราสามารถเลือกได้เลยครับ ปุ๊บปุ๊บ ใช้ก็ปิด จะใช้ก็เปิด แต่ไอตัวเนี่ย เราต้องดึงออกมาครับ คือถ้ามันสมมุติว่าอยู่ด้านหลังเราก็ดึงหลังดึงหน้าแต่ว่า ตรงกลางเนี่ยเราก็จะดึง หอกมาเยอะพอสมควรครับทำให้อาจจะ บางทีอาจจะทำหล่นตก คิดว่าน่าจะมีเปอร์เซ็นต์ที่หักได้เช่นกันครับ นี่นะครับ ปัญหามาเนี่ยยังไม่ทันถึงไหนเจอแล้วครับคือ ตัว จุกนี่ครับ มันไม่เข้าล็อกกับยางข้างด้านในครับ มันเลยดึงออกมาติดอ่ะ เนี่ยครับ เราต้องให้จุกไอ้นี่ครับออกมาด้านนอกครับ นี่ครับมาแล้วครับ แกะกล่องมาก็นี่คือปัญหาครับที่เจอ แต่ก็ไม่หนักหนาอะไรครับผม พอใช้แล้วเราก็เสียบกลับเข้าไปครับ ตัวนี้จะเป็นสายชาร์จนะครับ ที่แถมให้ ไม่ยาวครับนี่แกะให้ดู ประมาณหนึ่งคืบฝ่ามือครับ โอเคก็ประมาณนี้ครับ โดยรวมแล้วผมว่าราคาเจ็ดร้อยกว่าบาท กับสิ่งที่ได้มาก็ถือว่าคุ้มค่าครับแถมมาให้เยอะจริงๆครับ โอเคครับมาสรุปแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ เป็นไขควงครับของ Xiaomi WowStick หนึ่ง F Plus ตัวนี้เป็น หกสิบเก้า in one นะครับโอเค เดี๋ยว ไว้ยังไงครับเจอกันในคลิปหน้านะครับคลิปหน้าคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปพิเศษพิเศษนะครับไม่ได้เกี่ยวกับ อของเล่นโดยตรงครับผมแต่ก็เกี่ยวอยู่ครับของเล่นบางชิ้นก็ ใช้ไขควงในการแกะบ้าง ส่วนมากเนี่ยที่ใช้แน่นอนก็คือว่า ของเล่นที่ใส่ถ่าน จะต้องมีแน่นอนครับไขควง โอเคครับ เดี๋ยวไว้เจอกันใน โอเคครับเดี๋ยวไว้เจอกันใน คลิปหน้าแล้วกันครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลากันไปก่อนครับ ขอฝากไว้นะครับอย่าลืมนะครับใคร กำลังมองหาอยู่ผมแนะนำว่าตัวนี้โอเคครับผม ยังไงก็ เจอกันในคลิปหน้านะครับ สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับไปครับบ๊ายบายสวัสดีครับ